มันกดตรงนี้ จับให้ได้
นี่เนี่ยครึ่ง
ให้ได้ข้างล่าง เอาข้างล่าง ตรงไหน เอาข้างล่าง
ไม่ได้พับครึ่งค่ะ
พับครึ่ง
แต่นี่ไม่ได้ตัดนะ
งานดี งานดี เดี๋ยว
เลยไม่ชวนใดๆมาหา
นี่แตะตรงนี้
ได้ครึ่งยัง ได้เห็นยังว่าครึ่ง
ไม่ได้ครึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวหาครึ่งก่อน หาครึ่งมันพี่หน่อย หาครึ่งมัน
ที่ไปทำมากค่ะ ไปพับครึ่งค่อมไปเลยค่ะ มา เดี๋ยวนี้ครึ่งแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะ ครึ่งแล้วทำไง ค่อมเลย
ครึ่ง ครึ่งของแท้ ค่อมเลย
ค่อมเลย
ครึ่งตรงไหนตรงนี้ไหม
ครึ่ง
กดเลยนะคะ
ค่อมเลย
จับไว้
ไม่ต้องตัดนะ นี่ใช่ไหมคะ เนี่ยเราจะทำ
ตรงไหน
เนี่ย แล้วก็ค่อมเลย ค่อม ค่อม
นี่ไหม กดไปเลย
ปิดไปแล้ว อ๋อ ปิดทับเลย ปิดทับไหม
กดเลยค่ะ ได้ยังคะ กดแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เราเว้นข้างขาวไว้ เรายังไม่ทำข้างขาวที่มีนี่นะ เราจะทำข้างนี้ ใครถนัดข้างไหนใช้มือข้างนั้น ข้างขวาใช่ไหมคะ เราก็เอาข้างนี้อยู่ข้างขวา
อันนี้มือซ้าย ข้างนี้
ข้างนี้
ซ้ายก็มือซ้าย ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่ามันข้างมันหมุนได้
ดูนะคะ ถนัดข้างไหน มือข้างไหนก็เอาข้างที่เราเปิดช่องไว้อะพัน พันขึ้นพันลง พันขึ้นพันลง สาวดีๆ สาวดีๆ เปิดช่องไว้ ก็นี่ไง
นี่ไงที่ไอ้นั่นออกอะ
นี่ใช่ไหมคะ ที่เราเนี่ยเปิดตาไว้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะคะ วิธีง่ายๆ คือทำให้สับสน เอาวันที่เรายังไม่ใช้อะ เบี่ยงข้างนี้ เบี่ยงใส่ตะกร้าแล้วมันจะเบี่ยงมาข้างที่เรายังไม่ใช้งาน
เราถัดมาให้เป็นตัวครึ่ง
ข้างที่เราใช้งานเราจะพันก่อนใช่ไหมคะ เราก็จะให้มันไปพันกับสายที่เรายังไม่ใช้งาน นี่นะคะ ลักษณะก็ข้างขวาใช่ไหม ข้างนี้เราไม่ใช้งานก็ทิ้งไปห่างๆ
พันแค่ชิด
ชิ
ดแบบเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ พันให้มันมิดนะคะ พันอย่างเดียวเลย
ใช้เส้นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช้เส้นเดียวกันค่ะ พันไปพันมาอย่าให้มันพันเส้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลา นี่นะคะ ของคุณก็พันอย่างนี้เลย ตรงนี้นะคะ ข้างขวาใช่ไหมคะ พันเลยพันไล่ไปเลย พันไล่ พันละลากพันละลากพันละลากพันไล่ไป
ซีกไหนพันซีกไหน
พอถึง
พันซีกไหน
ตรงที่เราคล่อมไว้หยุดนะคะพันให้เสร็จแล้วพอถึงตรงนี้หยุดแวะก่อนหยุดไว้ก่อน
อ่ะอ่ะ
เพราะเราจะมีวิธีทำขั้นตอนนะคะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมเวลานั้นเราจะงงกับทิศของมันก็พยายามเขี่ยมันออกมาจาก ชิดค่ะพี่ชิด
เพื่อให้อยู่
ปิดให้มิดค่ะปิดให้มิด ปิดให้นิดค่ะปิดให้มิดอ่ะ
ติดไหม
พันไป
นี่นะคะ
นี่เวลาที่สับที่ต้องสับที่โคนค่ะพี่จะได้ไม่ร้อน แล้วก็ที่สับที่โคนตรงนี้ก็ที่สับที่ปลายก็ ปั๊มปาก
เบี้ยวไหมเนี่ยตาเรา
เบี้ยว
อ่ะ
เห็นไหม
จะถ่ายรูปให้
ไม่ได้เอาแว่นมาเนี่ยอืม
อ้าปากเปิดเม้มเลย ว่า
เฮ้ย
ไม่ต้องขยับเพราะว่าทางนี้
ต้องขยับ
ทางนี้แค่นั้นเอาทางนี้ก่อนเลย
เอาทางนี้ก่อน
แล้วพี่ดูไม่เบี้ยวไหมพี่ว่าเบี้ยวไหมไม่เบี้ยวนะ
อาจารย์ครูศรี
นะพี่นะไม่เบี้ยวแล้วนะ
นักเรียนสี ขอจ่ายเขาเป๊ะทุกคนเลยนะ
<laughs> ตาเอียงไง
อ่ะ
เบี้ยวไหม
อ่ะ เดี๋ยวนะตรงนี้มันไม่ตรงกลางใช่ไหมนี่อย่างนี้เลย
พันตรงเลยค่ะ
อ่า
ไม่ต้องเอียงสิคะ
ตาเบี้ยว
อันนี้จะ อันนี้ถ้าเกยได้ก็เกยนะอย่างเงี้ยหน่อยเดียวเห็นไหม
อ๋อค่ะ
เนี่ยอ่ะ
ค่ะอ่ะอุ้ยระวังมือ
แล้วทางไหนอะ
ไม่ระวังอะไรหล่นเนี่ยเดี๋ยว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  กิ้งไปไหนอะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อันนี้ถนัดข้างไหนคะ
นี่นี่อยู่นี่พี่
แล้วไปถูกไปทำไมอะคะ
อุ้ย
อ๋อโอเค
นวดนิดนึงนะแก้ปวดว่าเนี่ยปวดหลังอ๋อว่าไม่ปวด
หวายที่ร่มสีนะคะ แล้วก็สีลงกลุ่ม ลงกลุ่ม
เออ
นักเรียนปากจู
พี่เล็กปากอยู่
นักเรียน นักเรียนตั้งใจมากเลย
แค่นี้ ไม่ โอเคไม่คุณละสวย ไม่ต้องดึงเยอะไม่ต้องดึงแน่นี่อย่าดึงนั่นเพราะว่ามันจะ
แน่น
สวยกับคนอื่น
สีนะคะ
พี่เล็ก
ฮะ
เอาแค่สวยแต่ตัวพออย่าดึงมากเดี๋ยวสวยกว่าคนอื่น
ไม่นั่นอยู่แล้ว ไม่สุดแล้วจะเป็น
ความตรงกลาง
คนสุดท้าย
ได้ยัง
ครบแล้วค่ะ
ไปทำอะไรของพันยาก
ไม่ยากหรอก
มันนะมันยังเบาใช่ไหมไม่เบี้ยวไหมคะ
ไม่ต้องเฉียดตรงๆค่ะ
มันเบี้ยว
เรากลัวเบี้ยว
เบี้ยวไหมคะ
มันจะยากมันจะยากหรือง่ายอยู่ที่เรา
ทำแล้วจะเป็นแบบเนี้ย
ทำให้
อืม
ทำแบบนี้นะคะ
อืม
แบบนี้นี่แหละพี่ทำแล้วจะเป็นแบบเนี้ย
อย่างนี้นะ อาจารย์ตรวจสอบไหม
ได้ค่ะพี่ดึงให้แน่น
มีอย่าเหยียบของพี่หน่อย
ไม่เหยียบไม่เหยียบไม่ ไม่ลงน้ำหนัก
ห่างๆเลยห่างๆ
ๆพอเราดึงมา
เพราะว่าเหยียบแล้วมันแตกนะ
ล็อกนี้แล้วไม่ต้องกลัวล็อกนี้มันจะตามมาแล้วเพราะว่ามันแน่นเริ่มแน่นตั้งแต่
อืมอืม
สาว
ล็อกที่สามที่สี่แล้ว
เวลาสาวสาวง่ายนะ
ที่เหลือนี่คือดึงให้แน่นเลยนะคะ
สองสาม
ทำเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ
มันแน่น
ยังได้
ปึ๊บ อย่างนี้
ตอนแรกๆเรา สองล็อกแรกนี่อาจจะยังไม่แน่นต้องไม่ต้องแน่นใช่ไหมฮะพอสามล็อกเนี่ยดึงแน่นได้แล้วค่ะ
ที่อาจารย์บอก
เพราะมันพันมาแล้ว
ไม่ต้องใส่ติ๊กด้วย แล้วเราจะได้
เดี๋ยววันนี้
เกยนิดนึง
เกยกันนิดนึงอันเนี้ยมันจะต้องเกยกันนิดนึง
เกยกันนิดนึง
มันถึงจะซ้อนเราสวย
พรุ่งนี้ขึ้นลายก็เสร็จแล้ว
ไปใช่ไหม
ไม่มีหลาย
ยังวันเดียวเสร็จเลยนะหลายเนี่ยนะ
มันมีหลายลาย
ตรงนี้
สงสัยต้องวิ่งไปซื้ออีกกันแล้วมั้งสงสัยต้องวิ่งไปซื้ออีกกันแล้วมั้ง
นี่นี่ นี่
ต้องเกยนิด
เกยแล้วสวยเนี่ยแค่ซ้อนๆเนี่ยเห็นไหม
นิดเดียว
เวลาเราจะนะสาวนี้นี่จับแค่ตรงนี้ จับกระชากมา นี่อย่างนี้แล้วก็ปล่อย
เป็นราวไป
แล้วก็ดึงตรงนี้มันดึงเลยเห็นไหมอันนี้เห็นไหมมันซ้อนกันแล้วมันจะสวยเห็นไหม
ตอนนิดเดียว
ซ้อนนิดเดียวใช่ซ้อนนิดเดียว
จ้า
อ่ะ
วันนั้นนะคุยกันไว้แล้วนะบอกว่าบอกเนตรมาได้เลย ว่าไปวันไหนเนี่ยเราถามอาจารย์ดูว่า 27อาจารย์สะดวกไหมไปที่รพสตเลยนะไปที่รพสตเลยนะช่วงค่ะ9:30อ่ะประมาณสัก10 กว่าคนค่ะโอเคขอบคุณแล้วแม่ช่วยบอก
เกยนิด
ช่วยประสานน้าหน่อยว่า 27อะได้ไหมพี่พิมพ์ไปในไลน์แล้ว
ใช้นิ้ว
ขอบคุณมากค่ะโอ้ยปิ๊งวิ่งใหญ่แล้วนะเดี๋ยวนี้นะน่ารักน่ารักโอเคขอบคุณค่ะ
ได้
ลืมประสานไอ้เนต
ลงไปวันที่เท่าไหร่
27
27ใช่ไหม
เปล่าเปล่าเปล่าคนละนั่นกัน
ไม่ที่นาลุงไปวันที่เท่าไหร่
ยังไม่ได้ตกลง
ยังไม่ได้นั่ง
งั้น
ยังอันนี้พูดถึงนี้ต้องค้างย่อยมั้งอันนี้ต้องค้างเขา
ไอ้ตีเขาบอกวันที่21ที่เราคุยกันไว้อะ
หนู mark ไว้ไงของ
21 พฤษภาเนี่ยเหรอ
นาบัวใช่
จะไปไม่ได้ จะไปถ้าเสาร์อาทิตย์มัน24ใช่ไหม
พี่เล็กก็ไปเดือนหน้าไปพี่เล็กเราให้พี่เสิร์ชประสานไม่ใช่เหรอ
เออได้
พี่เล็กให้พี่เสิร์ชประสานไม่ใช่เหรอ
อืม
เดือนหน้าแต่ก็ต้องแจ้งล่วงหน้านิดนึง
ต้องแจ้งล่วงหน้านะ
วันไหนอ่ะ
ตารางเวรออกแล้ว
ไม่ได้
นาตารางเวรออกแล้วว่าทุกอย่างเนาะ
มิถุนายังสิ
แต่ลงไปหมดแล้ว
ก็ลงคนแรกเลยอ่ะก็ไปอยู่ที่หนึ่งนะ
ไกลไกลเย่ไกลเดี๋ยวลอยไฟฟ้า
แหมอาจารย์ถ่ายตอนเป็นกุ้งยิงพอดีเลยอ่ะ
ใครเป็น
เราดิ
กุ้งยิง
ใช่
ทำไมไม่ยิงก่อน
ได้แล้ว
ไม่งั้นจะใส่แว่นแล้ว
แบบนี้เลยสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ใช่ หากระเป๋ายาก
ไปกุ้งยิงไม่ใช่พรุ่งนี้ทุกคนไปกุ้งยิงมากันหมดนะ
ไม่ ไม่ใช่ตาแดง
ทำไมอันนี้มันไหลตาม
ไม่เป็นไร ท่อน้ำตามัน
แต่ส่วนมากมันจะเป็นมันถ้าไปติดเชื้อก็จะเป็นง่ายขึ้นน่ะ
คนเป็น
ไอ้เจ้านั่นอะไรที่ไอ้น้องอะไรใช่ไหมที่ว่าเป็นตาแดงใช่ไหม
พี่ชุบเขาเป็นอะไรอะพี่
ไอ้ชูลูกสาวเขาบอกลูกสาวเขาคนนี้ไม่แข็งแรง ถ้าเกิดว่าอยู่คนเดียวแล้วมันจะมีปัญหาเดี๋ยวเกิดมีอาการเขาไม่ค่อยดี
แน่นอนแน่นอน
เขาก็เลยไปอยู่เป็นเพื่อนใช่ไหม
อืม
นี่
ทำเก่ง
เออ
เก็บตะกร้าไว้เยอะแยะแต่ไม่มอบที่ไหน นี่พี่ต้อยไม่มาได้
เออคุณเจี๊ยบมาเป็นสีคุณเจี๊ยบ
เจี๊ยบไปตรวจ
แกไปหาหมอที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์
เป็นไรอะ
เขาหัวใจเต้นปิ้วๆเลยหมอ
เออวันนั้นเขาพูดตะวันที่ไปเปิดงานทีนะ
เป็น ตุกๆนะ
เต้นฟิวนี่ดูจากไอ้นี่เหรอ EKG อะ
เออ
เออ แล้วก็แบบอาการมันแปลกๆเลยเจ๊บอก
แล้วไปกับใครที่ไปตรวจเจี๊ยบไอ้สี
เช่ารถไปอ่ะ
อ๋อ
ผู้สูงอายุมันจะแบบว่า
แต่มัน
เป็นตุกๆๆขึ้นมา
ไม่รู้ใครไปเป็นเพื่อน
ไปอยู่พักหนึ่ง
ตอนแรกก็เอาไอ้ปูไป
แล้วอยู่ๆมันก็ขึ้นมาอีกเวลามันขึ้นมารู้สึกเลย
ตั้งอกตั้งใจ
มีความตั้งใจจะมา
ตั้งใจกันสูง
ก็แบบตกใจว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นใช่แต่ต้องไปหาหมอนะ เพราะว่าผิดจังหวะเนี่ยมันมีอันตรายและไม่อันตรายถ้าอันตรายเนี่ยเราไม่รู้ว่าอันตรายใช่ไหมเราปล่อยไว้นะไปหาอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไปหาหมอแล้วเช็ค2 ชั่วโมงนู่นนี่นะถ้าไม่อันตรายเขาก็กลับบ้าน
นี่เคยเช็คที่ตอนที่พี่ไปอบรมบริหารไง
อืม
ที่หัวใจพลิ้วไปวิ่งสายพาน
อืม
นี่
ตอนนั้นกินยาชินเบงกับแล้วอาจารย์บอกไม่ใช่แต่พอพี่เลิกกินอ่ะยาเปลี่ยนยาพี่ก็ดีขึ้น ตอนแล้วไปเจอเก่งเก่งก็บอกเก่งก็มีอาการนี้เลยถามเก่งกินยาคุณเมงปะเก่งบอกกิน
อยู่ๆมัน
ตอนแรกอาจารย์บอกไม่เกี่ยวพี่ว่ามันเกี่ยวกัน
เราไม่เจ็บ
เหมือนใจมันจะหามันจะเหมือนเส้นด้ายอ่ะเหมือนมันจะขาดไปอ่ะ
ชั่วโมงเลยนะแล้วอยู่มันก็ขึ้นมาอีกเรารู้เลย
รู้สึกเอง
ครูนี่ทำไม่ยากเนาะ
แน่น
ก็ครูทำไม่ยากนะ
ไม่ยากค่ะ ไม่มีอะไรยากเลยค่ะพี่
ไม่มีอะไรยากเลย
ถ้าเราทำเป็นทำด้วยความสุข มันจะไม่มีอะไรยาก
ไม่มีอะไรยาก
ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ เพราะเราทำด้วยความสุข
ทำแล้วมันมีความสุขนะ
ทำ ไอ้นี่มันคืองาน ทำให้มันมีความสุขนะคะ ทำให้ด้วยความรักที่เลยค่ะ
อย่าทำนะ ทำแล้วอะ
เรามาเจอกันนี่เราก็สุขแล้ว
อยากให้เสร็จ
สวยไม่สวยเรื่อง
ใบแรกอะ ใบแรกอะระหว่าง
ถือไปไหวนะ
ใช่ มันต้องมีผิดบ้าง เข้าใจคำว่าผิดเป็นครูไหม นั่นแหละ
ต้องไปที่สามที่สี่ขึ้นไปใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่ผิดเลยจะดีมาก
สรุปก็มาอีกครั้งคอร์สสองคอร์ส สงสัยต้องอาจารย์อะไร
3-4 วันนี่แหละสองใบ
ใช่ ใช่ เอาไปเลยค่ะสองใบ
ก็ถึงตรงแยกนี่ทำไมคะ ก็ต่อ แยกไปใช่ไหม แยกไปถึงสามแยก
ไม่เร็ว ไม่เร็ว
นี่เขาบอกง่าย พี่เขาบอกง่าย เห็นไหมล่ะ
ไม่ไหวเว้ย
พี่เล็กไวอย่างนั้นน่ะ
อาทิตย์นี้ที่ว่าจะทำใบเดียว ถ้ากลายเป็นสองใบนี่ต้องไปซื้อที่โรงงานอีกไหมเนี่ย
ไกลเลยพี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบหวังไปใบที่สองแล้วอะ
เจี๊ยบไม่ได้ แล้วก็ต้องสามสี่ใบ
มันก็เป่าไง
แป๊บนึงนะ
แล้วมันสนุกจริงๆนะ พอทำได้เนี่ย
พอถึงแยกแล้ว
ถ้ากลับไปทำนะ
พอถึงแยกแล้วลงตรงไหน
ไม่ทำให้สามีโดนอีก
ทันจริง
เพราะว่าทำไมเดี๋ยว
แต่เราพรุ่งนี้อดมา
ก็เจ็บอยู่นี่ บอกว่าสานตะกร้าไม่สนใจคนในบ้านเลย
ต้องอันนี้คืออะไร
โอ้
ต้องอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เศษเหลือหรือยังไง
ไม่เศษเหลือ ดึงออกมาแล้วทำไม่ทัน ทันเถอะ
อ๋อ ทีละคนนะ ทีละคนนะ นะ จะได้เป็น
ของเราก็เหลือเยอะ
เรียกว่าใครเพื่อนนี่แน่
เดี๋ยวไปช่วยค่ะ รู้สึกว่าจะตื่นเต้นนะคะ เหลือเยอะเนี่ย
เดี๋ยวจะล้นแล้ว
อาจารย์เขาไม่ไปล่วงหน้าหรอก เดี๋ยวคนไหนไม่ทันก็จะไปตามเก็บ
ช่วยกัน ไปพร้อมๆ กัน
ไม่ ตอนแรกพี่เล็กจะต้องเป็นคนดีเลย์นะ
นะ
ดีเลย์ใช่ไหม
ไม่หรอก พี่ปกติพี่อยากจะเป็นคนช้าที่สุด
พี่เล็กเขาจะค่อยๆ ทำ
สิ ยังไม่รู้เป็นนัด เอ๊ะ ไปวัดกันเลยนี่
ไปโรงไหนก็ไปโรงงานไง
ก็โรงงานด้วยไง ก็ใช้ให้คุ้มกันด้วย
แต่โรงงานจะไปเล็กไปหน่อย เพราะว่าหนู
ต่อไปสั่งไปเองไป
ไปเยอะ
ถึงขอบ ถึงขอบต้องรอครู
ไม่พอใส่
ทำไมสามมื้อเลยนะ
สามมื้อ มื้อเดียวไม่พอ
ตอนนี้ใช้ตะกร้า ตะกร้าหนา
กี่เวรนะเดือนนะ
ใส่จนเต็มแล้วอะ
เออ มี 800 950 960 1,000 กว่า แล้วมี 1,000 กับ 80 มีสี่ราคา สี่โล ห้าโล มีห้วยกระแทกเพิ่มมาอีกโล
ไม่ใช่ พอนั่นมา
ห้วยกระแทก 1,000 กับ 80 12 ชั่วโมง 1,000 กับ 80
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
น่าได้แค่นี้
ไหน พันลงมาอีกสองรอบ อีกรอบ อีกรอบ
เจ๊ ถ้าด้วยกระแทกขอรับรองด้วยนะ
แต่ห้องเหรอ
ใช่ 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 ถึงตรงนี้ใช่ไหมเจ๊ ที่บอกอาจารย์
พอมาถึงตรงนี้ทำไงต่อ
ทีแป๊บหนึ่ง ทีละคน ทีละคน
อ่ะ ถึงตรงนี้
เดี๋ยวได้ไปพร้อมกัน
รอไฟแดง
โอ้ มันเป็นความภาคภูมิใจนะเนี่ย
ซีกละสามอัน แป๊บหนึ่งนะ แป๊บอีกแป๊บ เดี๋ยวจะบอกวิธี เดี๋ยวอันหลัง จะได้ทำได้ ติดเพราะจะไม่ให้มันเห็น จะไม่ให้เห็น แต่บางคนเขาก็ไม่ปิดนะ แต่พี่อะปิด มันจะได้เป็นสีเดียวกับตัว
ตัว
ใช่ ตัวหู
เราใช้แค่สามอัน
อ่ะ เนี่ย
รอแป๊บนะคะ ตามทุกคนค่ะ
เนี่ย อันนี้ไม่สวยละ เนี่ย ตรงนี้ไม่สวย เอาออก
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม พอแล้ว พอ เหลือเฟือ ตัดให้สวยทุกคนค่ะ พี่วางก่อน พี่จะเก็บงานที่พี่ดู
เยอะทำข้างแล้ว
มันต้องทำให้ถึงสุดนะ
อย่างนี้ลอดตรงนี้นะ ลอดอย่างนี้นะ เราจะถักเปียปุ๊บ เอาเนี้ยสอดเข้าไปในนี้
สอดเข้าไป
ได้ แล้วก็ลอดเข้ามาในนี้ คือนิ้วเนี่ยใช้ทุกนิ้วเลยอะ ช่วยประคับประคอง ใช่ เนี่ย ให้เราอะ
ขึ้นข้าง
ใช่ แล้วก็วนมาทางนี้
ใส่
นี่คือการถักเปีย นี่
อ๋อ แล้วก็ลงตรง
แล้วก็ลงตรงนี้ ลงช่องนี้ แล้วก็ลอดมาช่องนี้ นี่คือการถักเปีย สามครั้งก็ได้นะ สามครั้งสี่ครั้งได้หมด เนี่ย แล้วก็ลอดมาทางนี้
แล้วมานี่
แล้วมา
เดี๋ยวจะให้ทำกี่ชั้น สามชั้น
สามชั้น สามชั้นก็ได้
ก็ใส่
แล้วก็ขึ้น
แล้วก็ขึ้น เนี่ย อย่างเงี้ย นี่คือการถักเปีย ไม่ให้มันโล้น ไม่ให้มันแบบทู่ๆ อ่ะ ใช่ไหม นี่ นี่ ปุ๊บ อันนี้เรามาอันสุดท้ายแล้วพอ เราก็ ทีนี้เราก็หมุนรอบอันนี้
หมุนรอบแกนนี้
หมุนรอบอันนี้เลย หมุนรอบอันนี้เลย
พี่เขาให้ติดตรงนี้เพราะว่าไม่งั้น
มัน
มันเห็น มันเห็น ใช่ นี่ไง อ่ะ
พี่แบบ
นี่ตัด ที่ตัดไว้ให้สามอัน
จ้ะ
พี่เก็บ
ตัดให้แบบนี้
ทีละคนนะ ทีละคน คือเศษที่เราพอเราทำอะ เศษเล็กๆ อย่าทิ้ง มีประโยชน์หมดทุกอัน บางคนเขาทิ้ง เราก็ตัดมาแปะเก็บ เก็บเล็กเก็บน้อย เก็บตรงนู้นตรงนี้ที่มันสามารถที่มันจะมองเห็น
ที่ปล่อยใช้ไว้ก็เราต้องเก็บนู่นเก็บนี่ แล้วก็ตัดที่สองอัน ตัดไว้ ถ้าเหลือนะคะ ถ้าเหลือก็ตัดนะ อันนี้ตัดเหลือไว้แล้ว อันนี้เหลือยังไงก็
อ่ะ นี่ซี่หนึ่ง
แกะที่เราแปะ แปะสองอัน แกะก่อน อันนี้ ใช่ไหมคะ ที่ส่วนนี้ใช่ไหม เบี้ยวนิดนึงไม่เป็นไร พี่ก็เขี่ยไม่ให้มันเบี้ยว พอจะลงมางานปุ๊บก็เขี่ยไม่ให้มันเบี้ยว
แปะได้หลาย ใช่ บางคนสองอัน บางคนก็แปะสองอัน แต่บางทีมันเห็นข้างๆ ไม่ เราแปะสามอันเลย แปะ
โอ้โห มันเยอะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
สีได้ไหม
เงียบ เงียบ
เนี่ยไม่มีใครตอบเลย
สีเดินดูแล้ว
แบบจู
สีได้ไหม
ค่ะพี่สีเดินอยู่ดู
ไปเดินดู ไปเดินดูลูกศิษย์พี่ติ๊ก
เนี่ยที่เราทำเนี่ยมันจะได้เป็นสีเดียวกันเห็นไหมเวลามองเห็นนะอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ย
ที่จะเอาอีกรอบใช่ไหมอีกรอบไหมเราขึ้น
เปียเนี่ย
มันไม่พอดี
ค่อยๆค่อยไปค่อยมา
ได้ได้ได้
งานมันเริ่มโค้งเราขึ้นมาเราขึ้นไปอีกแต่งานก็
พอถึงไฟมาตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าถักเปียสามครั้งก็ได้
แล้วก็มานี่
มันหลุดออกมาแล้วแกะเองนั่นเอง
ใช่
มานี่แล้วก็ลอดลอดแบบนี้
ลอดแล้วก็ยกขึ้น ไม่ใช่พี่ต้องลอดตามนี้เลย
ได้
พี่
จ๋า
พี่ถูกไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
กำลังขมักเขม้น
นี่ถูกแล้วก็ลอดนี้
เดี๋ยวของไปส่งกันแล้วเดี๋ยวเขาไปชวนไปกินที่นี่กัน
แล้วก็ขึ้นมาข้างบนแล้วก็มา
แล้วก็มานี่แล้วก็เข้านี่
ไม่อ้อมนี่มาลงนี้
อ่า
ค่อมค่อมแล้วก็ลอด พี่เก่งมากมานี้ได้ไหม
เดี๋ยวนี้มานี่ใช่ไหม
มาเลยค่ะ
อ่า
ไม่ทัน
นี่
สามแล้วพอได้ไหมได้ไหมหนึ่งสองสามไม่เราจะเอาแค่สามชั้นพอเพราะจากตะกร้ามันเล็ก
พี่พอถึงตรงนี้
นะมานี่
แป๊บถือแป๊บถือไว้แป๊บ
ตะกร้าเอสเราใช้แค่สามชั้นพอจ๋า
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ต้องทันไปค่ะพี่เนี่ย
อ๋อนี่จบเลยใช่ไหม
ค่ะตรงนี้แล้วก็แกะตรงนี้แล้วก็
ของพี่มันเป็นรอยเป็น
เป็นไม่เป็น
เป็นนะ
ไม่เป็น
นั่นไงอีกหน่อยนึงนี่
อ่า
ใช่ไหมใช่ป่ะ
อ่า
มันไม่ค่อยสวยเนาะแล้วมันเหมือนกับตรงนี้มันซ้อนมากเลยใช่ป่ะ
อืมตรงนั้นนะพี่แก้ใหม่ก็ได้
มันซ้อนมากไปเนาะ
อ่า
มันซ้อนเพราะอะไร
เอาอันเดียวเอาอันเดียว
มันซ้อนเพราะว่า
มัน
เราต้องเอาออกใช่ไหม
ใช่อันเดียว
เอาออกนะ
อันเดียวอ่ะ
เออใช่มันซ้อน
เอาแล้วพี่เอาลงพี่เอาลงช่องอันนี้
อ่ะ
อ่ะ
เออแล้วก็ดึงเลย
เอาลงนั่นเลย
ลงช่องนี้นะ
อ่าลงช่องสาร
ถ้ามันเป็นหวายสีน้ำตาลหรือสีอะไรมันจะเห็นง่ายใช่แต่ว่าสีเนี้ยมันจะ
เออสีนี้มันมองไม่เห็น ถ้าสีน้ำตาลมันจะเห็นเลยอะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเรายังทำมือมันยังไม่ได้เนาะ
ไม่ควรไขว้เกินสองชั้นนะคะเพราะว่า